โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าคึกคักมากเลยพี่นะ แน่นเลย บรรยากาศหน้างานนี่แบบว่าสุดจัดเลย ใช่โอ้โหนี่แกะแกะกันอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
บอกผมไม่มีอะไรเลย นี่เอาซีซัวตรงนี้แล้วพี่
ถ้าแตกถ้าแตกหน้าหน้างานนี่คือเอาเรื่องเลยพี่
แต่หน้างานนี่กรีดร้องนะกรีดร้องเลยนะ
และนี่คือฉากที่บลูมาเริ่มเจอกับโกคูนะครับอ๋อ
ต่อยภาพเป็นตัวนี้
อ๋อ <laughs> ชิวชิวชิว
เจ้าโกหัง อะไรนะ พ่อแกไปไหนเนี่ยฮะ พ่อไปนอน พ่อไปนอน พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อย
คีโมจิ สวัสดีวัยรุ่นเก้าสิบทุกคนครับ วันนี้ตอนนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัวคอลเลคชันล่าสุดจากโอเนย่านะครับ ที่ออกคอลเลคชันดราก้อนบอล GT นะครับ และตอนนี้เราอยู่บรรยากาศหน้างานเลยนะครับ บอกเลยว่าคนเยอะมากนี่ข้างหลังของเรา พี่ทาโกซังน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก วันนี้บอกเลยว่าคนเยอะมากนะ คนเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านหน้างานรวมถึงด้านในงานว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นอยากเข้าแล้ว
นะฮะ แล้วก็คนนี้หล่อมากคนนี้หล่อมาก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
เอาผู้ชาย
พี่ทาโกซังเออน่ารักน่ารัก และนี่คือบรรยากาศของการต่อคิวที่จะเข้ามาลงทะเบียนนะครับ รวมถึงรับของที่ระลึกต่างๆนะครับ ซึ่งในงานวันนี้เนี่ยก็จะมีแฟนๆของทางโอเดนย่าที่ลงทะเบียนล่วงหน้ามา แล้วก็มีการจับผู้โชคดีนะครับ นี่ครับดูดิแถวยาวมากๆครับทุกคนไปถึงนู่นเลยครับนู่น อันนี้คือบริเวณหน้างานนี้คึกคักแล้วนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าข้างในงานนี่สุดๆแน่นอนนะครับ ตัวผมนี่เองตื่นเต้นแล้วว่าข้างในเราจะเจออะไรบ้าง แล้ววันนี้เนี่ยเราจะเจอกับน้าต๋อยเซมเบ้นะครับ รวมถึงพี่จูลูฟี่ด้วยนะครับ ที่วันนี้จะมาร่วมงานนะครับ แล้วก็ได้เจอกับ influ เยอะแยะมากมายหลายคนนะครับ พี่จินนี่นี่เห็นแวบๆเมื่อกี้นะ เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันนะครับ คนนี้ไม่คุยด้วยไม่ได้
อุ๊ยกำลังแกะการ์ดเลย
กำลังแกะการ์ดเลยเหรอลุ้นหน้างานเลยเหรอพี่
ลุ้นกันตรงนี้เลยพี่ ไหนๆแล้วแบบนะเราเผื่อเราได้ เอส เอส อาร์หรือได้แบบตัว่ที่ระลึก
อาถ้าแตกถ้าแตกงานหน้างานนี่คือเอาเรื่องเลยพี่
แต่หน้างานนี่กรีดร้องนะกรีดร้องเลยนะโอ้นี่ได้
โอ้เฮ้ย
แวบแวบมีแวบแวบ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
มีแวบ
ยังไงพี่ยังไงยังไงยังไง
มีแวบแวบท่านผู้ชมครับ
เป็นไพ่ตองเลย
โอ้
เอาแล้วไงพี่ปิง
ไอ้ผู้ชมเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยอันนี้
เอาเรื่องเอาเรื่องพี่แวบแวบนี้โอเคเลยพี่
อันนี้เดี๋ยว มีแวบแวบด้วยนะ
แวบแวบนี้โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหมพี่
เฮ้ยสองดาวสองดาวอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
อีกตัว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 ประกบกันมา
น่าจะเกิด
อ่ะไม่แวบแล้วไม่แวบแล้วจืดแล้วเริ่มจืดจางแล้ว
ยังไงครับ อ่า เอ้ยแต่แต่อาจแต่อาจจะเป็นตัวพิเศษก็ได้นะ
พิเศษไหม
โอ
ใหม่หน่อยนะใหม่หน่อยซุปเปอร์
้
ตัวนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ของผมก็
ภาคใหม่ๆเราก็ไม่ทันนะ
นั่นน่ะสิฮะ
แต่เนี่ยโอ้ได้ได้ดราก้อนบอลมา
อ่าโหนี่ลุ้นกันหน้างานโอ้โหนี่แกะแกะกันอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ดราก้อนบอลผมไม่มีอะไรเลย นี่เอาซีซัวตรงนี้แล้วพี่
ขนมไม่เปิดนะฮะขนมไม่เปิด
ขนมไม่เปิดโอเค
นี่ ถามหน่อยว่าสมัยเราเนี่ยใครซื้อหนมมากินหนมกัน
เออ
ไม่มีนะพี่นะ
ครับพี่
เราก็เอาของเล่นเอาติ๊กเกอร์เอาการ์ดเสร็จแล้วเราทิ้งหนม
กินสิกินสิกินหน่อยกินหน่อยอ่ากินหน่อย
เอากินหน่อยกินหน่อยนึงแต่ขนมของโอเดนย่าเขาอร่อยจริงครับ
ใช่ใช่โอเค
อ่าเราถ้าไม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาว่าเอา
นี่อร่อยอยู่นะ
พี่แซมยืนถือไม้รอแล้ว
ไม่เรียวรออยู่
ครับพี่พี่ปิงครับ
ครับผม
จริงๆเราเราเจอกันก่อนในนี้เราเจอกันบ่อยอยู่เหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วผมก็ติดตามช่องพี่ด้วย
ตั้ง โอ้ยขอบคุณมากเลย
ชอบดูมากครับ
ขอบคุณมากเลยพี่วันนี้เนี่ยดูบรรยากาศด้านหน้างานนี่คึกคักมากนะ
คึกคักมากแล้วก็ผมว่ามันเป็นคนที่แบบก็เรียกว่าจริตเดียวกัน
ใช่
ชอบเรื่องราวแบบเดียวกันชอบ
ครับ
Dragon Ball เหมือนกันแล้วก็ข้างในนี้ก็มีแบบ
อ่า
exhibition ที่แบบ
ใช่ใช่
โอ้โหผมว่าผมผมผมดูรีวิวจากที่อื่นมายังไม่ได้เห็นของจริง
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสจะได้เข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ยมันเหมือนแบบเติมเต็มวัยเด็กของเรา
อ่ามีความสุขนะ
ใช่ไหมฮะเออ มีความสุข
เหมือนเราได้ชาร์จแบตกลับไปแบบอายุแบบสิบสอง สิบสามอีกครั้งหนึ่ง
หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอีก
<laughs> ครับพี่
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
โอเคครับพี่เดี๋ยวไงไปสนุกร่วมกันด้านในเนาะ
เจอกันในงานครับพี่ครับครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ปิง ครับคนนี้ไม่คุยด้วยไม่ได้
ครับผม
พี่จีนี่เลโทเกม
ครับผม
สวัสดีอีกทีด้วยครับพี่จีนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เราไม่เจอกันนานหลายเดือนอยู่
นานมากตั้งแต่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับย่านลาดพร้าวกัน
ใช่โอ้โหวันนี้บอกเลยว่าคึกคักมากนะพี่นะ
นะ แน่นเลย
บรรยากาศหน้างานนี่แบบว่าสุดจัดเลย
ใช่ตอนแรกทางทีมงานของทางโอเดย่าเนี่ยตีไว้ไม่เยอะขนาดนี้
ครับ
เยอะจนกระทั่งคนที่เขาดูแลพื้นที่ตรงนี้เขาเข้ามาคุยเอ้ยทำไมไม่แจ้งว่า
เยอะขนาดนี้
จะมาเยอะขนาดนี้บอกไม่รู้คือเราไม่รู้จริงๆอันนี้เป็นเป็นคนที่เป็นแฟนโอเดนย่าจริงๆแล้วก็เป็นออร์แกนิกด้วย
ฮะ ครับ ใช่
เป็นคนที่มาแบบเดินห้างแล้วแบบสนใจ
ใช่
ในตัวสินค้าแล้วก็ตัวของ นิทรรศการดราก้อนบอล
ครับผม อ่า
เรียกว่าประสบความสำเร็จมาก
ซึ่งซึ่งวันนี้นะครับคือเอาเข้าจริงนะพอเราสมมุติว่าเราเป็นคนทั่วไปก็ตามเนี่ยที่เดินแบบแล้วเห็นคอลเลกชันอย่างเงี้ยพี่นิวดิเนี่ยเห็นคอลเลกชันอย่างเงี้ยล่าสุดที่ทางโอเดย่าทำเนี่ยยังไงก็ต้องสนใจแล้วก็คือเดี๋ยวดูดิมาต่อคิวกันทั้งลงทะเบียนเพื่ออยากจะเข้างานรวมถึงลงทะเบียนซื้อสินค้าพิเศษในวันนี้ด้วย
ครับ ใช่ ใช่ที่สำคัญคือผมโดนดูนะคือเรียกว่าเป็นขาจรค่อนข้างเยอะ
อ่า
ที่ว่ามาแล้วสนใจนะครับในตัวการ์ดแล้วก็ตอนนี้เปิดตัวใหม่ก็คือเป็นดราก้อนบอล GT
ครับ
ซึ่งเป็นถ้าถ้าถ้าตีจากไทม์ไลน์ของการแถมการ์ดโอเดนย่าเนี่ยอันนี้เท่ากับเป็นการ์ดที่สองเป็นเป็น part ที่สองของ GT
ใช่ ครับผมอืม
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็น part ที่สามสิบเอ็ด
ครับ
ครับผมคือเรียงตามลำดับของไทม์ไลน์นะ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นการ์ด GT เรียกว่าครั้งนี้มันยิงยาวแล้วข้ามแบบกาลเวลามานานมาก แล้วมาแถมให้กับชุดนี้ถือว่าพิเศษมากๆเลย
ใช่ครับแล้วการตอบรับดีมากนะเพราะว่าก่อนที่จะถึงวันนี้เนี่ยทางโอเดนย่าเขามีการเปิด pre-order ก่อน
อ่าใช่
เต็มตั้งแต่ pre-order ฮะ
หมด <laughs> แล้วหมดไม่เท่าไหร่โดนด่าด้วย คือแบบ คือทำไมไม่สต็อกของนู่นนี่นั่น ต้องขอโทษด้วยครับขอโทษครับขอโทษครับคือแบบ
ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เพราะเพราะอย่างนี้เพราะว่า คือเอาตรงๆนะ คือกระแสตอบรับมันดีเกินคาดจริงๆจริงๆทางโอเดนย่าเตรียมไว้ดีมาแล้วนะฮะเตรียมไว้แบบว่าสมบูรณ์แบบแล้วแต่ว่าการตอบรับเนี่ยได้รับการตอบรับจากแฟนๆทางโอเดนย่าเองรวมถึงแฟนๆดราก้อนบอลด้วยเนี่ยดีมากๆเลยทำให้คนเข้ามาจองหรือว่า
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่เลย
pre-order เนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะใครสมมติว่า
ใช่ครับ
pre-order ไม่ทันไม่ไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวคอลเลคชันต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะได้เก็บสะสมตามลำดับอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
นะก็จะมีแบบวันต่างๆ ในการวางจำหน่ายเอ่ยเลย
เป็นเป็นล็อตต่างๆเป็นล็อตต่างๆแล้วจะมีการเข้าไปขายใน
ใช่
เซเว่น อีเลฟเว่นด้วย
ใช่
ก็คือเราไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนอยากได้เพราะว่ามันเป็นการ์ดในตำนานของเรา
อ่าถูกถูก ใช่ใช่ ใช่ฮะ
นะครับแล้วตอนนี้ออกถึง part สามสิบเอ็ดมาแล้วแล้วก็ยังไม่แผ่วเลย
ใช่ครับ อ่า
นะครับยิงยาวมานานมาก
ใช่แล้วครับครับโอเควันนี้นะครับอันนี้แค่หน้างานนะพี่จีนี่นะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเข้าไป
ๆอ่า เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดู
ดูนิทรรศการข้างในแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กระทบไหล่น้าต๋อยเซมเบ้แล้วก็พี่จูลูฟี่ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เลยฮะ
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเด็ด
นี่นี่อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดเดี๋ยวไงเราไปสนุกกันด้านในต่อเลย
อันนี้เด็ดมาก ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวเล็กชื่ออะไรครับผม
สุดที่รัก
อุ้ยสุดที่รักชื่อน่ารักจังเลยชอบตัวละครไหนในดราก้อนบอลครับเนี่ย
ซุนโกคู
อุ้ยทำไมถึงชอบล่ะครับตัวนี้
ว่ามันเท่ดี
มันเท่ดีแล้ววันนี้นี่คือแต่งตัวมาแบบจัดเต็มเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
ว้าวโอเคมากับคุณพ่อใช่ไหมลูก
ครับ
การ์ดนี่คืออันนี้คือมาเปิดหน้างานใช่ไหมลูก
ครับ
ได้ตัวไหนมาได้ตัวไหนมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยได้ตัวไหนมาว้าวโอ้ นี่ได้ของดีด้วยได้ของดีด้วยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวรอเข้าไปชมในงานนะลูกนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับบรรดาแฟนคลับของโอเดนย่าและก็ดราก้อนบอล
ครับสวัสดีครับ
ผมนั่นแหละคุณเบ้นะ
แล้วก็
เออพี่จูโกฮัง
พี่จูโกฮัง
พี่จูโกฮังแล้ว
ผมต่อยโกคู
ก็โกคู
อ่า
แล้วไปชินชื่อนี้เหรอสมัยนี้เขาเรียกโกคู
ครับ
อะไรต่อดี
อะไรต่อ
เออ
ถ้าต่อจำเสียงโกฮังได้เอ้ยโกคูได้ไหม
โกคูได้สลอนขึ้นเต่าสถานฟ้า
อ่า
เออโกฮังมีพลังอะไรไหม
ไม่มีอะไรพลังเลยเลย
นี่
ใส่พ่ออย่างเดียว
อุตส่าห์เห็นลูกโกฮัง
ครับ
เป็นใบ้เหรอ
เออ
เออ
ตอบอยู่
นะคุณพ่อนี่ก็วันนี้พ่อพามางานพิเศษเลยนะเนี่ยงานเนี่ยไม่ใช่แค่สู้กับใครนะแต่เป็นการโอเดนย่ากับดราก้อนบอลเลยนะบอกให้
ตอนนี้เรากำลังจะได้เข้าไปชม Exhibition ข้างในครับนี่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าข้างในนี่มีรายละเอียดต่างๆของดราก้อนบอลนี่เยอะแยะมากมายครับไปลุยกัน โอ้ และนี่คือฉากที่บลูมาเริ่มเจอกับโกคูนะครับ แล้วก็เจอน้าต่อยเจอพี่จูนด้วยนี่ครับ โอ้แล้วห้องนี้ครับเรามาเจอ ผู้เฒ่าเต่าครับท่านผู้เฒ่าเต่าอยู่บนเกาะท่านผู้เฒ่าเต่านี่ครับแล้วก็น้าต่อยนะครับนี่ครับ ว้าวขยับต่อมาที่ด้านนี้ครับก็จะมีโกคูที่กำลังสู้กับเถาไปไปส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหอคอยคารินครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หอทัวร์ถั่วเซียนถั่วเซียนเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นโหลน้ำอมฤตนะฮะไปกันต่อกับน้าต่อยและพี่จูนครับ ห้องต่อไปคืออะไรโอ้ย พระเจ้าครับ อ๋อพิโกโลนี่พิโกโลนะจอมมารพิโกโล
ต่อยภาพเป็นตัวนี้
อ่าน้าต่อยภาคเป็นโฆษกในเรื่องด้วยนะครับนี่เพิ่งรู้เลยนะครับเนี่ยอ่านี่ก็จะเป็นลานประลองนะครับลานประลองโซนนี้ครับลุยกันต่อโอ้ โอ้นี่ฉากในตำนานอีกหนึ่งฉากครับน้าต่อยภาคด้วยครับอันนี้ ไปกันต่อครับโอ้ยนี่คือ ห้องของลิงยักษ์ของเรานี่เราสามารถโดนลิงยักษ์บีบตัวได้ครับ
น้าต่อยลองครับน้าต่อยลองได้เลยครับ
นี่ <laughs> ชิวชิวชิว เป็นไงครับพี่ที
โอ้
ได้ได้ไหมท่าได้ไหมท่าเราได้นะฮะท่าเราได้นะครับนี่ครับท่าพิธีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะได้เล่นเป็นหนูรบกินิวนะครับอ่าก็จะโพสท่าต่างๆอ่า
ใช่ เขาจะมีท่า แต่ละคนก็ท่าตามนั้นเนี่ยเห็นไหม
อ่า
สนุกดีฮะ
บรรยากาศบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างพี่ที
โอ้โหผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเราก็โตมากับดราก้อนบอลนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็แบบพอเรามาเห็นแบบงานชิ้นงานต่างๆมีกิจกรรมอะไรนู่นนี่นี่นั่นรู้สึกแบบความแบบตอนสมัยเด็กๆมันโผล่ขึ้นมานะความทรงจำสมัยก่อนโผล่ขึ้นมาแล้วตอนนี้กำลังอินเลยดู
อ่า
Netflix อยู่
อ๋อ
อ่าไล่ดูตั้งแต่ตอนแรกๆมาถึงตอนปัจจุบันแล้วก็ไออะไรไปดาวนาเมกพอดีครับตอนนี้
ครับผม ครับผม
สนุกมาก
เรียกได้ว่าบรรยากาศแห่งความทรงจำเก่าๆเรากลับมา
ถูกต้องเลยครับ
แล้วคือหลายคนเนี่ยช่วงนี้นะย้อนกลับไปดูดราก้อนบอลเนี่ย
อ่า
เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ภาคเด็กเลยนะ
ใช่ผมดูตั้งแต่แรกเลยแล้วแบบอ๋อลืมฉากนี้ไปแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกแบบเอ้ยสนุกจัง
ฮะ อ่าแล้วนี่พิธีพาแบบตัวเล็กที่บ้านมาด้วยนะครับเนี่ย
นี่ครับพาเด็กๆมาด้วยอันนี้นี่ซ้อมอยู่
โอ้
ที เจ กับ ยูเค
นี่ ว้าวโอเคครับพิธีวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเจ้าโกหัง
อะไรนะ
พ่อแกไปไหนเนี่ยฮะ
พ่อไปนอน
พ่อไปนอน
พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อย
โอ้
พ่อเหนื่อย
นานๆได้นั่ง
โอ้พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อย
ยานทั้งที เป็นแล้ววะ
กระตัวแทงเสือ อะไรอ่ะ หัวเราะอะไรวะ
ผิดเรื่องหา
เฮ้ยจริงจังนะฮะ
หาต้นมะพร้าวให้มันขึ้นหน่อยเดียว
อ่าฮะ
หาต้นมะพร้าวมันขึ้นหน่อย
นี่นะฮะฟับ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 
เออ
มันมาแล้วไหนพลังเลยลูกโอ้ยมันไปแล้วคุณพ่อโอ้โหมันแค่เห็นคุณพ่อมันก็กลัวแล้วฮะ
ไม่ต้องกลัวเลยครับงั้นช่วยพ่อปล่อยพลังแล้วกันนะ
อ้าวมาเลยครับคุณพ่อ
พลัง พลัง คลื่นคลื่นเต่า เต่า สถาน ทาน ฟ้า
พี่บ้าครับโอ้โหบรรยากาศวันนี้เป็นพิธีกรด้วย
ครับผม
ฮะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ต้องบอกว่านี่คืองานระดับเอเชียนะฮะแล้วก็มาจัดในเมืองไทย ผมเข้ามาตอนแรกผมจะคิดว่าประมาณไหนนะ แต่พอมาเดินดูแล้วแบบโอ้โห เฮ้ยนี่มันสำหรับแฟนๆดราก้อนบอลโดยแท้จริงคือแบบเสิร์ฟแบบใช้คำว่าขนลุกอะเต็มเหนียวอะมีบางห้องเข้าไปแล้วแบบเฮ้ย
อ่า เป็นเอฟเฟกต์แบบว่าคล้ายๆแบบในการ์ตูนเลยอ่ะ
มา จะแบบ เฮ้ยมาไงวะเฮ้ยแม่งงี้เลยเหรอวะ
ใช่
ขนาดนั้นเลยนะ
ครับผม
เออใครเป็นแฟนดราก้อนบอลผมว่างานนี้อย่าพลาดนะมาลองดูนี่คืองานระดับเอเชียอย่างที่บอกครับมันหาดูไม่ได้ง่ายๆฮะ
อ่ารวมถึงวันนี้นี่เราได้ใกล้ชิดทั้งน้าต๋อย นะฮะรวมถึงพี่จูนด้วย
นี่ก็คือตำนาน
ใช่ครับ
ในประเทศไทย เราทันเนอะทันดูน้าต่อยตอนเด็กๆได้ยินเสียงพากย์น้าต่อยมาตอนนั้นเราก็ไม่สนใจหรอกคนพากย์ใช่ไหมเราดูเสียงแต่เรารู้สึกว่าคนพากย์คนนี้น่ารักสนุกพากย์ดีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่า แล้วมันทำให้เรารู้สึกดีกับการ์ตูนรู้สึกดีกับตัวละครแบบมากๆนะ
จนพอโตมาเป็นน้าต่อยอะไรพอรู้เป็นน้าต่อยก็คือแบบเออมันคือความสมบูรณ์แบบของโชคดีที่มีน้าต่อยอะแล้วเสียงน้าต่อยได้อะ
ครับใช่
นะฮะแล้วเสียงพี่จูนอย่างเงี้ยก็มันก็ได้ก็คือแบบเราดูเราก็รู้สึกว่าไม่ตะกิดตะขวงใจในการดูการ์ตูนสนุก
อืม ครับ
พากย์ดีสนุกแล้วก็นี่คือตำนานจริงๆ
ครับคอลเลคชันใหม่ของโอเดนย่าพี่พาเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยคือผมมาเก็บโอเดนย่ามาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วคือต้องยอมรับว่า สองพันยี่สิบห้า การ์ดมันสวยขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
แล้วผมก็ไปญี่ปุ่นมาหลายรอบผมก็เห็นการ์ดที่ญี่ปุ่นมาเยอะผมก็มองว่า จี ที ชุดนี้ไม่ธรรมดาสวยการ์ดสวยมาก
อ่าสุดยอดนะฮะแล้วก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับใครที่อยากมางานนี้ต้องรีบมานะครับ
รีบมาเลยเพราะว่า
รีบมานะฮะ
งานดีจริง
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อวยแบบไม่ได้อวยเวอร์วังนะคุณมาดูแล้วคุณจะเข้าใจว่าเอองานแม่งดีจริง
ใช่
โมเดลที่เอามาตัวแม่งเบ้อเร่อ
ถูก
ใหญ่ๆแล้วหน้าเนอร์ figure แม่งเหมือนหมดอ่ะสวยเลยครับ
ฉากในตำนานทั้งนั้นเลยพี่
สวยเลยสวยเลยอึ้งเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ครับ ขอบคุณพี่ภาคด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่คีโมจิ พี่ปอครับเจอกันอีกหนึ่งวันวันนี้
ครับพี่นุ่มครับ อ่าครับผม
วันนี้ในในงานของโอเดนย่าเลย
อ่าครับ
ความรู้สึกพี่ปอมาในงานวันนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย
โอ้โหบอกเลยครับว่าโคตรสนุกสนุกจริงๆดูได้จากบรรยากาศนะฮะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มานะครับแต่ละคนนี่รอยยิ้มมิตรภาพและเสียงหัวเราะสไตล์โอเดนย่าเลยจริงๆครับ
ครับ ใช่เลยแล้วก็สถานที่ผมบอกเลยว่าอลังการมากเลยพี่ปอนะ
ใช่ครับ
คือจัดได้แบบว่านี่คือระดับโลกจริงๆ
ใช่ครับ
ใครยังไม่ได้มานี่ผมบอกเลยว่าคุณต้องรีบเลยนะครับ
ครับ ใช่มีเวลามีเวลาอยู่อีกประมาณสองอาทิตย์
ครับผม
นะมีลูกพาลูกมีหลานพาหลานมีพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรพามารำลึกอดีตกันได้เลยครับ
ครับอันนี้ส่วนของงานนะส่วนคอลเลกชันใหม่ของโอเดนย่าครับภาคจี
ครับ
ที
ครับ
หูพี่ปอเห็นแบบการ์ดอยู่ข้างหน้าแล้วแบบโอ้โหสุดยอดเลย
อ่า อ่า ใช่โคตรสวยสวยสวยทุกใบจริงๆบอกเลยว่า
ใช่ฮะ ถูกต้อง
เขาออกแบบมาได้แบบสุดยอดอ่ะ
ใช่ครับ
นะแต่ละคนนี่ชมตอนนี้เซเว่นปั่นป่วนกันไปหมดแล้ว
ปั่นป่วนตั้งแต่รอบรอบ pre-order แล้วพี่ปอเพราะว่าของหมดตั้งแต่รอบ
ใช่
pre-order แล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้สุดๆเลยเอาละครับ
ของ
วันนี้ก็โอเคเราก็เดี๋ยวเราไปเดินลุยงานกันต่อนะพี่นะ
ครับ
เพราะว่านี่เรายังเดินลันลากันได้นะครับ เรียกได้ว่าทุกจุดทุกมุมนี่คือแบบ
ครับ
น่าชม แล้วก็
ครับ
เวลาเข้าไปนี่ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เราแบบดูการ์ตูนว่าเฮ้ยมีฉากนี้ฉากนี้ตัวละครนู้น่ทำอะไรตัวนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะสนุกมากสนุกมาก
ใช ใช่ ครับภาพจำตอนเด็กๆกลับมาแน่นอนใครยังไม่มารีบมาเลยครับ
นะครับโอเค ใช่ โอเคนะวันนี้ขอบคุณพี่ปอนะครับขอบคุณครับ
ครับครับยุ่งครับ
จากไปวิ่งหนีที่บ้านร้างมา
ค่ะ
มาวันนี้บรรยากาศของงานพิธีกรด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ของทางโอเดย่าเป็นยังไงบ้างครับดาด้า
โอ้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในช่องพี่จินนี่ก็พี่จินนี่คะพี่จินนี่คะอันนี้คือของคืออะไรคะ
ครับ
แต่วันนี้มาโอเดนย่าเปิดโลกไปอีกหนึ่งมุมมองเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าปกติของดาด้าจะเป็นเอ่อ gen ใหม่อะค่ะเคยดูดราก้อนบอลมาบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้เราอะได้มาชมนิทรรศการนะคะ
ครับ อืม
ได้เจอกิมมิคเล็กๆรายละเอียดอะค่ะที่อยู่ในการ์ตูนดราก้อนบอลว่าอุ้ยอันนี้มาจากนี้นะคะ
ครับ
ความเป็นมามันมีอย่างนี้นะคะ แล้วก็
อืม
คืออยากจะบอกว่าสิ่งที่นำเข้ามานะคะ ภายในงานก็คือเป็นลิขสิทธิ์แท้ๆเลย
อ่าใช่
แล้วก็เป็นการจัดนิทรรศการที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยค่ะ
ครับผมดาด้าครับวันนี้ตัวดาด้าเองเนี่ยได้มาเห็นบรรยากาศของความอบอุ่นของครอบครัวทางโอเดนย่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณทางโอเดนย่านะคะ ทางคุณแซม แล้วก็ทางพี่ๆแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่คือดาด้ารู้สึกว่าแค่เดินก้าวมาวันนี้ในเอ่อ ICONSIAM อะค่ะพี่คือรู้สึกว่า อิ่มอุ่นใจอะค่ะ คือหนูจะพูดยังไงดีนะแบบเจอพี่ๆทุกคนนะคะ เหมือนทุกคนอะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ได้มาสังสรรค์คือในมุมด้านเนี่ยที่ทุกคนมาเจอกันนะคะ
อืม
ไม่ได้มองว่าเฮ้ยทุกคนมาจองของมาซื้อของมาซื้อขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในมุมด้านคือเป็นการสังสรรค์ได้พบปะบางท่านมาจากต่างจังหวัดเหนือสุดใต้สุดเลยนะคะที่
ครับ
ได้มารวมตัวกันวันนี้แล้วก็อีกหลาย ๆ ทุกครั้งที่ได้เจอที่งานอื่นยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชอบโอเดนย่านะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยรักโอเดนย่าตลอดไปนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากดาด้าไว้ด้วยนะคะเป็น
ครับ
D A R D A C R O F T ค่ะ จะเป็นดาด้าคอมใน Facebook นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเฟซส่วนตัวก็ดาด้าพิมพ์สลาวดีค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณดาด้าครับขอบคุณครับพี่ต่อหรือว่าโซยตีวินเทจในตำนาน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่โตยุ่งด้วยครับผม
<laughs> สวัสดีด้วยครับพี่ วันนี้บรรยากาศพี่ต่อมาโอ้โหเห็นแบบบรรยากาศของงานเป็นไงบ้างพี่
โอ้ยิ่งใหญ่มโหฬารมากนะครับ และนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ที่ได้มางานแบบนี้ ตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็โอ้โห ตัวหุ่นแต่ละหุ่นนะพี่ยุ่งเนาะแบบโอ้โหทำสวยทำงานแบบว่าละเอียดมากสวยมากนะครับ
ใช่ครับ
ตื่นตาตื่นใจเลยก็เห็นว่าเป็นระดับเอเชียเลย
อื ม ยิ่งใหญ่มากเนาะ
ยิ่งใหญ่มากจริงครับ
แล้วพอพอเราเดินดูเนี่ยเราเห็นแบบว่าเขาแบบว่าจำลองฉากนู้นฉากนี้ที่เราแบบว่าดูในการ์ตูน
ครับ ใช่ใช่
ตั้งแต่สมัยแบบคือมันจะมีแบบหลายภาคเลยนะทั้งภาคเด็กภาคแซดอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดนะ
โอ้เราไม่ได้มีห้องเดียวนะครับ มีมีหลายห้องหลายโซนมากครับผมดีใจวันนี้ที่ได้มาครับ
ใช่ใช่ รวมถึงคอลเลกชันใหม่ ของทางโอเดนย่าพี่ต่อเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โห สวยมากๆครับ ยิ่งการ์ดเลเซอร์นะครับ โอ้โห มีคนซื้อแล้วก็แกะกันอยู่แต่ว่าเรายังไม่เห็นมีใครแกะได้
อ่าต้องไปลุ้นต้องไปลุ้นกัน
ครับผม ต้องไปลุ้นกันนะครับแต่บางท่านอาจจะซื้อแล้วกลับกลับไปแกะที่บ้าน
ต้องไปลุ้นกัน
ขอให้ได้กันหลาย ๆ ท่านนะครับเพราะการ์ดสวยมากจริง
อ่า เดี๋ยวก็ไปไปลุ้นหลังจากนี้นะพี่นะ
ครับ ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณพี่ต่อด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โดยุ่งด้วยครับผมขอบคุณครับ
และตอนนี้เราอยู่กับพี่แซมโอเดนย่าสวัสดีด้วยครับโอ้โหพี่แซมครับวันนี้ได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่เข้ามาร่วมงานนี่โอ้โหอบอุ่นมาก
ครับสวัสดีครับนี่ครับ ครับ ครับ
เรียกได้ว่างานแทบแตกเลย
ครับใช่
สุดยอดมากเลยความรู้สึกพี่แซมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากนะครับ ที่ว่าเป็นคนได้นำพาอดีตกลับมาสู่เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง
แล้ววันนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นโอเดนย่า family ด้วย
ครับ
นะครับที่มีทั้งแฟนๆรวมถึงเพื่อนๆที่เดินไปเดินมาแถวนี้เนี่ยก็เข้ามาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นมากๆเลย
ครับผม ใช่ครับก็วันนี้นะครับมันมีความพิเศษมากๆเลย นอกจากเป็นโอเดนย่า fan meet แล้วอ่ะก็ยังมีการเปิดให้เข้าชมนิทรรศการดราก้อนบอลรอบพิเศษด้วย
ครับ
ครับซึ่งนิทรรศการรอบนี้ครับก็จะมีน้าต๋อยเซมเบ้กับพี่จูนลูฟี่พาพวกเพื่อนๆเข้าไปชมนิทรรศการดราก้อนบอลด้วยครับผม
โอ้ใกล้ชิดเลยนะครับพี่
ครับผมแล้วก็
เรียกได้ว่าเรากระทบไหล่น้าต่อยเลยกับพี่จูนด้วย
ครับผม ใช่ครับใช่แล้วก็ถือโอกาสในการเปิดตัวขนมดราก้อนบอลการ์ดโอเดนย่าดราก้อนบอล GT part ที่สามสิบเอ็ดครับผม
ครับ ครับผมไหนๆพูดถึงการ์ดคอลเลกชันนี้แล้วครับความพิเศษเป็นยังไงบ้างครับพี่แซม
ครับ ที่ผ่านมานะครับมีหลากหลายเจ้าที่เอาดราก้อนบอลมาใช้ character ดราก้อนบอลมาใช้ก็จะเป็นดราก้อนบอลภาคเด็กดราก้อนบอลภาค Z
ครับ
นะครับซึ่งขนมโอเดนย่าเนี่ยเป็นเจ้าเดียวเลยที่เอาดราก้อนบอลภาค GT มาใช้ แล้วก็ภาพของ part GT part เนี้ยจะเป็นภาพสวยมันจะเป็นภาพความคมชัด ภาพสวยแปลกตาครับ
ครับผมเห็นการ์ดข้างหลังแล้วครับพี่เรียกได้ว่าสุดทุกใบนะครับแล้วก็คือเรียกได้ว่าถล่มทลายตั้งแต่รอบ
ครับ
pre-order เลย
ใช่ใช่ครับเพราะว่า pre-order ก็สินค้าหมดหมดก่อนปิดครับผม
ครับผมมีวางกำหนดวางไหมครับพี่ว่าถ้าถ้าจะซื้อได้ตามรอบปกตินี่ประมาณช่วงไหนครับพี่
มีครับ ครับ ก็ตอนนี้ครับสามารถหาซื้อได้แล้วครับผมที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่นทุกสาขาครับ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้การ์ดคอลเลกชันนี้ผมบอกเลยว่าสุดทุกใบนะครับ
ครับ ครับ
สุดทุกใบแล้วก็ค่อยๆตามเก็บกันไป
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นโชคดี
ครับผม
นะฮะได้การ์ดที่ใบที่ตัวเองต้องการด้วย
ครับผม
พี่แซมครับย้อนกลับมาถึงงานตรงนี้สักนิดนึงครับ
ครับผม
Exhibition นี้จะสามารถเปิดให้แฟนๆดราก้อนบอลนี้ได้เข้ามารับชมได้ถึงประมาณเมื่อไหร่ครับ
ก็ สามารถรับชมได้ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้
สิบเก้า ตุลาคมเท่ากับว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ยังมีเวลานะ
ครับผม ครับผมก็จริงๆอยากจะเชิญชวนให้มาเพราะว่างาน
ผม
Dragon Ball Exhibition เนี่ยจัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับซึ่งถือเป็นโอกาสดีของคนไทยมากๆเลยที่จะได้มาดูงานนี้
ครับผมแล้วก็บอกเลยว่ายิ่งใหญ่ระดับเอเชีย
ครับ ครับ
ได้เลยนะครับเพราะว่านี่คือเราเราพูดได้ไหมพี่ว่ายิ่งใหญ่ระดับโลกไปเลย
ใช่ ใช่ยิ่งใหญ่ระดับโลกไปเลยครับผม
เนาะพี่เนาะ เพราะว่ามัน เข้าไปแต่ละจุดแต่ละมุมเนี่ยมันอลังการมาก
ครับผม
แล้วก็คือเหมือนกับพาเราเนี่ยย้อนกลับไปในบรรยากาศตั้งแต่ดราก้อนบอลภาคเด็กเลยนะครับจะมีฉากในตำนาน
ใช่ ครับ
ผมจำได้เลยว่าพอเปิดเข้าไปเนี่ยเจอจุดเริ่มต้นของดราก้อนบอลเลยก็คือฉากที่บลูมาเนี่ยไปเจอกับโงกุลแล้วก็คือขี่รถมอเตอร์ไซค์แคปซูลเขาอะ
ครับใช่ ครับ ใช่ใช่
ไปก็คือเริ่มที่ฉากแรกฉากนั้นแล้วก็
ครับเหมือนเราย้อนกลับไปดูดราก้อนบอลตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกอีกครั้งหนึ่ง
ไปจนถึงแบบคือคือมันไล่เรียงตาม step ไปตามเนื้อเรื่องของดราก้อนบอลเลย
ครับ ครับ
บอกเลยว่าอลังการมากครับพี่
ใช่ครับผม
อ่า
ครับก็ฝากไว้นะครับขนมโอเดนย่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นมากกว่าขนมครับโอเดนย่าเป็นความทรงจำในวัยเด็กแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นของเรามาตั้งแต่เด็กๆครับขอบคุณที่เพื่อนๆที่ติดตามขนมโอเดนย่ามาตลอดแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนให้ขนมตัวนี้เป็นตัวแทนในการส่งต่อความสุขให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วย
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
นะฮะนอกจากวัยรุ่น เก้าสิบ อย่างเราแล้วจะมีความสุขมากๆแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าครอบครัวไหนพาน้องๆหนูๆ
มา
เด็กๆมา
ครับผม
ผมบอกเลยว่าฟินมากข้างในนี่คือแบบเด็กๆมีความสุขมีความสุขคุณพ่อคุณแม่มีความสุขไปด้วย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับหนึ่งคือพาครอบครัวเนี่ยมาเที่ยวงานนี้
ครับ
ที่นี่เลยนะครับที่
ครับผม
ICONSIAM นะครับชั้นหกนะฮะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ครับเราจะต้องเก็บการ์ดโอเดนย่า
ใช่ครับผม ครับ
ในคอลเลคชัน GT ที่ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ไปอุดหนุนกันได้เลย
เพราะต่อไปมันจะกลายเป็นการ์ดหายากครับผม
อ่า
ครับ
ก็ขอทุกคนโชคดี
ครับ
กับการที่อยากได้นะครับ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณพี่แซมด้วยครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ และนี่คือบรรยากาศของความอบอุ่นของแฟนๆโอเดนย่านะครับที่วันนี้เข้ามาร่วมงานนะครับได้เจอทั้งน้าต๋อยนะครับรวมถึงได้เจอทั้งพี่จูนรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์และคอลเลคชันใหม่จากโอเดนย่าเลยบอกเลยนะครับว่าคอลเลคชันนี้นะครับดราก้อนบอล GT น่าสะสมมากเอาเป็นว่าหลังจากนี้นะครับใครที่พลาดรอบ pre-order ไปบอกเลยว่าในรอบที่ขายปกตินั้นต้องจัดให้ได้เลยนะครับวันนี้เพลินดีขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าว่าจะพาไปเที่ยวไปละลาที่ไหนวันนี้สวัสดีนะครับ